ไอ้ปื้ม
เฮ้ย
เฮ้ยปื้ม นี่มึงหนีออกจากบ้านเหรอวะ
ผมเลยไวต่อต้านแล้วนะพี่ นี่ว่าจะไปตั้งแคมป์
ฮะ
โอ้โห จริงดิ น่าอิจฉาพี่ปื้ม นี่มิมยังอยู่ไม่ถึงวันขอลาได้เลย
อ๋อ <laughs> เรื่องนั้นไม่ต้องอิจฉาฉันอยู่ปี 4แล้วยังลาไม่ได้เลยสักวันเดียว
อ้าว
งานแน่นสุดๆ แล้วอาจารย์ให้ไปแล้วเหรอ
ยังเลยพี่
เอ้า
เอ้า
อ้าว
ผมจะไป
อันนี้เรียกว่าวัยต่อต้าน
ไม่ต่อต้านค่ะ
ไปไหน
หมอปลื้มหนีออกจากบ้านเหรอครับ
จบ
อืม อืม
เดี๋ยว
ครับ
ชน ไปตั้งแคมป์กับเขาไหม
อืม ตั้งแคมป์ที่หมอปลื้มหมายถึงคือการไปกางเต็นท์นอนบนพื้นดินในป่าใช่ไหมครับ
ใช่
อืมอืม น่าสนใจครับ ผมชอบอยู่กับธรรมชาติครับ
ไปกันใหญ่
เฮ้ย
แล้วจะไปตั้งที่ไหนอ่ะ
อืมนั่นสิครับ
แถวๆนี้เลยพี่
แถวนี้
ใช่